สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระน่ารู้สาระทางกฎหมายมาเล่าสู่กันฟังครับเป็นประจำเช่นเคยครับวันนี้เรามาร่วม แชร์ความคิดเห็นกันว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรครับ ด้วยความเป็นเหตุเป็นผล ว่ากรณีกำนันผู้ใหญ่บ้านขอค่าเสี่ยงภัยโควิดเพิ่มเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนครับอ้างการออกตรวจมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดว่าอย่างนั้นครับก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าบางคนอาจจะ ไม่ได้ติดตามข่าวสารก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าทำไม กำนันผู้ใหญ่บ้านถึงต้องมาขอค่าเสี่ยงภัยในเรื่องโควิดเกี่ยวข้อง หรือเปล่าอย่างไรก็เพราะว่าตามกฎหมายของบ้านของเมืองก็คือพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะพศสองห้าห้าแปดและ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้มีการแต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับเป็นเจ้าพนักงานควบคุม ควบคุมโรคติดต่อในเขตพื้นที่ของตนครับก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการเฝ้าระวังในการติดตามนั่นแหละครับ ซึ่งทีนี้เรากลับมาดูว่าเนื้อหารายละเอียดที่มาที่ไปของการขอเพิ่มค่าเสี่ยงภัยเนี่ยมันมีมาอย่างไร สืบเนื่องจากเมื่อวันที่เก้าวันที่เก้าเมษายนสองห้าหกสามนายยงยศแก้วเขียวครับนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านเผยว่าได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ ขอความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ทำงานด่านหน้าว่าอย่างนั้นครับก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสมเป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิดว่าอย่างนั้นครับเนื่องจากต้องติดตามเฝ้าสังเกตอาการของบุคคลในชุมชนหมู่บ้านตำบลที่เข้าข่ายเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับซึ่ง เขาบอกว่าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการ ปฏิบัติหน้าที่นะครับจึงขอความอนุเคราะห์รัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือเยียวยารายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนเป็นระยะเวลา หก เดือนครับเช่นเดียวกับกรณีการเรียกว่าช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากโควิดในกรณีอื่นๆนี่ก็คือเป็นประเด็นที่หลายคนก็ให้ความสนใจถกเถียงกันอยู่ว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้เราเลยว่ามาร่วมแชร์มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับแน่นอนว่า แต่ละคนก็มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ